คิดถึงต้นโกสนต้องคิดถึงนายหัวมหาชัยครับ ไม้สวยไม้งามบ้านนายหัวสวัสดีครับผมวันนี้ไม้สวยๆครับผมนะกับราคาโดโดนะฮะนะไม้สวยไม้หลักร้อยวิวหลักล้านครับผมวันนี้โกสนสวยๆข้างหน้าบางกอกนิรมิตครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับนะในราคาโปรโมชั่นวันนี้ครับจาก290 บาทให้ไป230 บาทเท่านั้นครับนะค่าจัดส่งกระถางละ40 บาทครับผมนะมีบริการเก็บเงินปลายทางกับไม้สวยๆแบบนี้ครับต้นนี้บางกอกนิรมิตครับผมนะสวยงามกันเลยทีเดียวครับคนที่ชอบสีแดงดำครับผมต้องบางกอกนิรมิตครับต้นนี้ฮะนะเดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปครับวันนี้จุใจแน่นอนครับผม และต้นนี้ครับผมนะโกสนต้นนี้ชื่อแก้วเก้าครับสูงประมาณ65 เซนจากปากกระถางครับผมวันนี้ไม้ใหญ่ไม้สูงครับนะต้นโกสนนี่ใหญ่ๆสวยงามกันเลยทีเดียวครับนะกับความสวยความงามแบบนี้แก้วเก้าครับผมนะต้นต่อไปครับผมนะ230 บาทครับ ต้นนี้ครับผมนะสิริโชคครับนะเหมือนที่บอกครับผมนะสีแดงสีเหลืองแบบนี้ครับเหลืองเขียวครับผมนะสิริโชคครับนะยอดเดินดีครับนะแล้วก็ใบครับดูฮะนะแดงแจ๊ดเลยครับผมนะแล้วก็มี3ช่อสวยๆแบบนี้ครับนะพร้อมที่จะออกให้คุณแล้วครับนะสีฮะนะเอาไปเลยครับผมต้นนี้สิริโชคครับเบอร์โทรกันก่อนครับผม063 697 4664ครับสิริโชคครับผมต้นนี้ฮะต้นต่อไปครับผม โกสนต้นนี้เรียกทรัพย์ครับผมโหสูงมากฮะนะประมาณ6ไม่ใช่สิครับประมาณ80 เซนฮะจากปากกระถางครับผมนะฟอร์มใหญ่ขนาดนี้เอาไปเลยครับในราคาเพียง230 บาทฮะต้นนี้นะจาก300กว่าครับนะฟอร์มใหญ่ๆพุ่มใหญ่ๆแบบนี้นะไปเปลี่ยนกระถาง11 นิ้วได้เลยครับนี่ฮะรากเต็มกระถางกันเลยทีเดียวครับผมนะสวยงามแบบนี้ครับนะดูฮะนะเรียกทรัพย์ครับผมนะ230 บาทฮะนะไม้สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟถึงบ้านท่านกันเลยทีเดียวครับเรียกทรัพย์ครับผม และต้นนี้ครับผมนะไม่เคยใหญ่แบบนี้มาก่อนฮะสีสวยมากครับต้นนี้อุดมสุขครับผมนะใหญ่อลังการเลยทีเดียวฮะแล้วก็สีสันนี่งดงามเลยทีเดียวครับผมนะหาต้นแบบนี้ยากครับอุดมสุขฮะนะความใหญ่อลังการมากฮะส่วนสูงของน้องนานนั้นประมาณ70 เซนจากปากกระถางฮะนะสวยๆแบบนี้จัดให้ครับผมนะกับโปรดีๆฮะนะ สวยๆเอาไปเลยครับอุดมสุขครับผมนะ230 บาทเท่านั้นนะเรามีบริการเก็บปลายทางใครที่รับก็เขียนชื่อมาแล้วก็โทรมาได้ที่เบอร์ 063 697 4664 ครับผมดูต้นต่อไปกันครับผม ต้นนี้ฮะนะพรอรุณฮะพรอรุณไม้มงคลครับผมนะดูครับสีสันน้องนางนี่โอ้โหแล้วก็สูงด้วยนะครับนะใบกลมใบสวยกันเลยทีเดียวครับผมในราคาเพียง230 บาทพรอรุณครับผมนะใครต้องการไม้มงคลนะนี่วันนี้จัดให้เต็มเลยทีเดียวครับผมนะกับไม้สวยๆแบบนี้พรอรุณนะฮะสูงมากกว่า60 เซนครับนะสวยงามครับเราจะแพ็คให้คุณอย่างดีเลยทีเดียวครับผมนะอ่ะต้นต่อไปครับผม ต้นนี้เศรษฐีมีโชคครับเศรษฐีมีโชคเนี่ยฮะนะฟังดูฮะเอาไปแล้วคุณจะเป็นเศรษฐีแล้วก็มีโชคด้วยครับผมนะต้อนรับนี่ฮะวันหวยออกกันเลยทีเดียวครับวันนี้ฮะนะอ่ะมีใครรับวันนี้ครับขอให้มีโชคมีลาภด้วยพี่น้องเด้อ นะสวยๆแบบนี้ครับเศรษฐีมีโชคต้นนี้ครับสูงฮะประมาณ70 เซนจากปากกระถางกันเลยทีเดียวครับผมนะฟอร์มใหญ่มากครับแล้วใบเนี่ยโอ้โหไม่มีทิ้งท่วงเลยทีเดียวครับผมนะอ่ะต้นนี้เศรษฐีมีโชคครับผม และต้นนี้ครับผมนะทรัพย์เพิ่มพูนครับทรัพย์เพิ่มพูนไม้สีสวยมากเลยทีเดียวครับผมนะต้อนรับหวยออกแบบนี้ฮะดูสีสันของน้องนางสิครับ ส่วนสูงนี่มากกว่า60 เซนแน่นอนฮะนะประมาณ70 เซนกันเลยวันนี้ใครได้ไปครับรับรองฮะทรัพย์เพิ่มพูนครับผมต้นนี้สวยๆแบบนี้ครับนะต้อนรับวันหวยออกเลยเอาดูกันชัดๆเลยทีเดียวครับนะสีสันงดงามสักขนาดนี้ครับ โอ้ใบสวยมากเลยฮะนะต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับมั่งมีทรัพย์ครับฟอร์มสูงมากฮะนะจนโอ้โห นะที่หมุนหมุนไม่ไหวเลยทีเดียวครับผมนะฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ครับมั่งมีทรัพย์ครับผมนะดูครับมาต้นใหญ่มากสูงมากครับนะแทบจะเอาไม่รอดเพราะน้องบอกว่าช่วยเปลี่ยนกระถางให้หน่อยช่วยเปลี่ยนกระถางให้หน่อยฮะมันแคบเกินไปแล้วครับผมนะเอาต้นนี้ฮะใครเอาไปนะมั่งมีทรัพย์ครับผมนะไปเปลี่ยนกระถางให้น้องด้วยนะครับยอดเดินดีใบสวยงามครับผมนะเหลือแต่การเปลี่ยนกระถางครับเพราะว่าในนี้มีแต่รากทั้งนั้นเลยครับผมนะความสวยความงามตามนี้เลยครับผมอ่ะต้นต่อไปครับผม นี่คือสีธินกรฮะสีธินกรใบแดงๆแบบนี้ครับผมนะดูฮะนะแล้วก็ยอดเดินดีครับผมนะแล้วมีกิ่งสาขาแบบนี้ครับในราคาเพียง230 บาทฮะไม้สวยๆสูงๆกันเลยทีเดียวครับวันนี้ฮะนะใครอยากได้ต้นไหนครับนะโทรมาได้ที่เบอร์ 063 697 4664 นะครับผมนะหรือ add ไลน์ตามเบอร์นี้ได้เลยครับนะเอ้าวันนี้ครับนะอย่าลืมโทรมาเด้อพี่น้องเด้อนะเอาไม้สวยๆไปครับโทรก่อนได้ก่อนครับผมนะไม้ไม่มีจำนวนครับเพราะฟอร์มก็ใหญ่จริงครับแต่อยากให้ครับผมนะ วันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม